สวัสดีครับ 915 วันการลุกรานยูเครน รัสเซียก็โจมตีตอบโต้ยูเครนเป็นวันที่ 2 รัสเซียใช้ขีปนาวุธและก็โดรนถามว่ามันสร้างความเสียหายได้ แต่มันจะทำให้ยูเครนยอมแพ้ได้ไหม มันก็ยังไม่ได้นะครับ แอดมินเคยวิเคราะห์ยุทธวิธีแบบนี้ เรียกว่า surprise attack จะใช้ขีปนาวุธโจมตีโครงสร้างพื้นฐานและก็สถานีเรดาร์และก็ส่งเครื่องบินเข้าโจมตีครอบครองอากาศทำลายที่มั่นทางการทหารทำให้ฝ่ายตรงข้ามแตกกระจายจนบังคับบัญชากำลังไม่ได้ และก็ส่งกำลังภาคพื้นเข้ายึดนะครับ และนั่นก็คือยุทธวิธีที่สหรัฐทำในสงครามอ่าวและมันก็ได้ผล และรัสเซียพยายามลอกเลียนแบบยุทธวิธี รัสเซีย surprise attack ด้วยการโจมตีสถานีเรดาร์แต่รัสเซียส่งเครื่องบินเข้าโจมตีครอบครองอากาศไม่ได้ แผนของรัสเซียพังตั้งแต่ตอนนั้น รัสเซียลัดคิวแล้วครับด้วยการส่งกำลังภาคพื้นเข้ายึด โดยที่ไม่สามารถทำลายกำลังของยูเครนได้ ผลที่ตามมาคือรัสเซียพ่ายแพ้ในการบุกกรุงเคียฟ หลังจากนั้นตั้งแต่ผบ.คนแรกเป็นต้นมา สั่งใช้ขีปนาวุธและก็โดรนโจมตียูเครน ซึ่งหวังว่ายูเครนจะยอมแพ้ แอดมินพูดไว้ว่าถ้ามันจะได้ผลคือต้องโจมตีทุกตารางนิ้วมันถึงจะได้ผล แน่นอนว่ารัสเซียไม่มีขีปนาวุธเยอะขนาดนั้น เราจึงเห็นว่ารัสเซียทยอยโจมตีสร้างความเสียหายไปเรื่อย แต่มันไม่ได้ผลมันผิดยุทธวิธีนะครับ นี่คือสาเหตุที่เขาจะมียุทโธปกรณ์ทางยุทธวิธี เช่นขีปนาวุธทางยุทธวิธี ก็คือโจมตีจุดสำคัญให้มันได้เรื่อง และก็มีผลในการรบ แต่ว่าสิ่งที่รัสเซียทำอยู่ในตอนนี้คือคุ้มข้างอาละวาดมันไม่ใช่ยุทธวิธีนะครับ มีคนบอกว่าปูตินต้องการให้ยูเครนยอมแพ้จากการโจมตีในครั้งนี้ในวันที่ 27 สิงหาคม แน่นอนว่าเป็นไปไม่ได้ วันนี้วันที่ 28 แล้วนะครับ เพราะว่ารัสเซียโจมตีในส่วนของกำลังรบของยูเครนไม่ได้ แค่สร้างความเสียหายให้กับชาวบ้าน ความเสียหายมันน้อยเมื่อเทียบกับยูเครนทั้งประเทศ ยังไม่ยอมแพ้ยูเครนก็ยังสู้นะครับ วันแรกยูเครนสกัดได้ 201 ลูก วันที่ 2 ยูเครนสกัดได้ 65 ลูก เป็นขีปนาวุธ KH-101 5 ลูก เป็นโดรนชาฮิด136 60 ลำ อันนี้ก็แสดงว่าวันที่ 2 นะครับ รัสเซียก็ไม่ได้โจมตีหนักอะไร หมดแรงแล้ว ขีปนาวุธคินเซลขีปนาวุธคาลิเบอร์หายไปหมดแล้วนะครับ นอกจากยูเครนใช้ระบบป้องกันสกัดแล้ว ยูเครนก็ยังใช้ F-16 ในการสกัดขีปนาวุธและก็โดรนของรัสเซียในครั้งนี้ด้วย สรุปก็เหมือนเดิมนะครับ ยูเครนก็เสียหาย แต่ยังไม่ถึงขั้นต้องยอมแพ้ขนาดนั้น และเหมือนเดิม รัสเซียหมดแรงไม่สามารถโจมตียูเครนหนักไปกว่านี้ได้ ก็ได้ประมาณนี้ ซึ่งก็มีข่าวว่ารัสเซียนะครับ โจมตีครั้งนี้หนักสุดตั้งแต่สงครามเริ่ม แต่ว่าได้แค่นี้ในส่วนของภูมิภาคคูส ยูเครนก็ยังยึดพื้นที่เพิ่มได้เป็น 1,294 ตารางกิโลเมตร ยึดชุมชนได้ 100 ชุมชน รัสเซียก็ยังจัดการยูเครนในภูมิภาคคูสไม่ได้ แต่รัสเซียก็มีความคืบหน้าในภาคตะวันออกของยูเครนนะครับ แต่ประธานาธิบดีของยูเครนมีแผนการเอาชนะรัสเซีย และจะเสนอต่อประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐ ยูเครนมีแผนที่จะทำให้รัสเซียเจรจายุติสงคราม โดยที่ยูเครนได้เปรียบ ไม่รู้ว่าแผนเป็นอย่างไร แต่แอดมินคาดว่ายูเครนต้องการให้สหรัฐสนับสนุนในการปลุกภูมิภาคคูส ซึ่งต้องยอมรับว่ายากมากนะครับ เพราะว่าสวของสหรัฐเริ่มออกมากดดันรัฐบาลของสหรัฐแล้วว่ามันผิด ยูเครนต้องดิ้นรนเองในตอนนี้ พันธมิตรของยูเครนหลายประเทศก็อยู่ในสภาวะก้ำกลืน รอดูสถานการณ์ว่าจะเป็นอย่างไร ส่วนทางรัสเซียก็พยายามขู่พยายามสู้ พอรัสเซียก็ทำอะไรได้ไม่มากไปกว่านี้แล้ว ส่วนกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขวันที่ 28 สิงหาคม 2567 ทหารฝ่ายรัสเซียเสียไปแล้วประมาณ 611,190 นาย เพิ่มขึ้นในวันนี้ 1,090 นาย รถถัง 8,568 เพิ่มขึ้น 5 รถยานเกราะ 16,681 เพิ่มขึ้น 14 ปืนใหญ่สนาม 17,522 เพิ่มขึ้น 27 จรวดหลายลำกล้อง 1,174 เพิ่มขึ้น 1 ระบบป้องกัน 938 เพิ่มขึ้น 1 โดรน 14,348 เพิ่มขึ้น 94 เครื่องบิน 368 วันนี้เพิ่มขึ้น 1 ลำเป็น su 25 นะครับ เฮลิคอปเตอร์ 328 เท่าเดิม ขีปนาวุธร่อน 2,553 เพิ่มขึ้น 6 เรือรบ 28 เรือดำน้ำ 1 เท่าเดิมนะครับ พาหนะ 23,654 เพิ่มขึ้น 41 แล้วก็อุปกรณ์พิเศษ 2,950 เพิ่มขึ้น 6 นะครับ